สวัสดีจ้า ช่องครัวน้องเนย มื้อนี้น้องเนยมีเมนูนำเสนอจ้า เป็นซุปบักแตงใส่หนังจ้า นี่หนัง โอ้ สำเร็จมาเลยติมีดนี่
จ้า
เอาเดี๋ยวก็เอาไปจี่กับมาทุบเรียบร้อยจ้า ล้างเรียบร้อย
แม่น
แม่ก็มานึ่งหนึ่งบ่มีลวกทีนึง
แม่เอามาต้มน้ำลวกจังซี้
จ้า แม่เพิ่นก็ฝานบักแตงเตรียมแล้ว เตรียมซุป
บ่เอาในมันเด้
ผักหอมรวมจ้า นี่ เครื่องก็สิมีเป็น เครื่องปรุงก็สิมีเป็นก็งา คั่วงา แล้วก็เป็นน้ำปลา น้ำปลาร้า พริก ผงชูรส ส่ำนี้จ้า บ่ต้องเอาในที่มี
แม่น
สับๆ จั่งแซ่บ
ไอ้ตอนน้อยๆ จังดี
เมื่อกี้ก็หนังแซ่บๆ ต่อไปก็จะมาซอยหนังจ้า
บ่ได้กินโดนแล้วเนาะ
จ้า แต่ได้ว่าคลิปนี้โดนคักแล้วเนาะจักเดือน
จ้า อยากความ
หลายเดือนแล้ว
แม่น
จ้า ต่อไปก็มาซอยหนังกันเลย ซอยเป็นคำเป็นคำจ้า เป็นชิ้นเป็นชิ้น เอามันก็ซอยหน่อยจ้ะ
ตัวใหญ่เลยบ่ลูก มันบ่พอพริกพอเกลือเด้ ตอนใหญ่
บ่ เอาตอนน้อย ตอนน้อย ซิมกันนะสละ เอา
ส่วนสดเอา สดเอา
เอาดีซื้อมันยังมาหยาบเนาะ เฮ็ดเอาก่อนสิแบบปุ๊บ ก็สินั่นก็สินี่แล้ว
แม่น ใช้เวลาโดน แบบ
แบบอีหลี โอ้ ตอนแรกว่าจะเป็นคำมาจันจ้ะ น้อยลง น้อยลง จ้ะ ก็รอมีเพิ่นซอยเสร็จเลยบัดทีนี้ จ้า ต่อไปก็มาคั่นบ่มีแบบปั้น แม่น ปั้น เอาน้ำมันออกบ่
คั่นเอาน้ำมันออกจ้า
แล้วสิได้เข้า
น้ำ
ให้เส้นมันอ่อน
จ้า
เอาเกลือใส่จ้า ก็คั่น คั่น คั่น จะเอาไปล้างน้ำ
บ่ได้ล้างเลยลูก ปั้นเอาเลย
เฮ้ย มันบ่เค็มบ่แม่
โอ้ย ก็บ่เค็ม ปั้นดอก มันก็พอดี ปั้นที่นัวเลย
บ่ล้างก็บ่ล้างจ้ะ
<laughs> บ่ล้างก็บ่ล้าง
สเต็ปแม่จ้ะ นี่หนังที่ซอยเสร็จแล้ว เอาแม่คือบ่ซอยเบิดแม่เฮ็ด
เอ้า แม่บ่เห็น <laughs> เดี๋ยวซอยใหม่ <laughs> ว่าแม่นแล้วล่ะ
แม่เพิ่นฟ้าวนะล่ะว่า
วานบ่ได้ลงคลิปเลยมาค่ำ
จ้า
ยามมื้อเช้าค่ะ
จ้า ต่อไปก็มา ยังก็มีแม่ซุปกันเลยแม่
แม่น
แล้วเอาบักแตงลงก่อนจ้ะว่า
ตำมัน
คือเมนูว่าเอาบักแตงลงก่อนได้มีแม่ ตำบักแตงจ้า เอาแม่คือตำอีกแม่เฮ็ด
ตำให้มันอ่อนซื่อๆน่ะลูก
เอาคือคั่นแล้ว
คั่นแล้วก็ได้ตำอีก
จ้า ต่อไปก็เอาหนังลงเลย
จ้า เอา
จะย่างมีแม่ใส่เลย
โอ้ บ่ได้ แม่ซอยใหม่แม่ลืม มันขมกัน
แม่เป็นตาฟ้าวแท้แม่
ก็บ่ได้ฟ้าวแม่ มันขมกัน แม่เลยลืมข้าว
แม่ก็ได้เป็นหยังก่อนมื้อนี้แม่ คือเก่า
เป็นโลกาดำนาน่ะจ้ะ
คือเก่าติ
แม่น
ก็เลยฟ้าวแน่จ้ะ
มันมาเฮ็ดมันแล้ว
เอาแม่ก็ว่าได้ไปโรงเรียนจ้ะช่วงนี้ ถึงวันที่ 13 จ้ะ เดือนกรกฎาคม เพราะว่าโควิดจ้ะ ก็บ่แน่เด้มีแม่แบบบ่ได้แน่นอนเนาะโควิด
แม่น
เปลี่ยนมาแรงกว่านี้ว่าหยังนี่ก็สิได้เรียนไปอีกจ้ะ น้องเนยก็เรียนส่ำเรียนอยู่บ้านจ้ะ เข้าไปเบิ่งเขาเจ้าสอนก็ซั้นครูก็เอางานมาสั่งจ้ะสั่งเฮ็ด ก็สิประมาณนี้จ้ะอยู่บ้าน น้องเนยบ่ได้ไปช่วยอีแม่ จ้ะทั้งเฝ้าน้องพร้อม ซอยเพิ่มมันมี
อืม
จ้ะ
ป่นถมกันหลายนี่เฮ้ย
โอ้ยแมงวันคือมันหลายแท้แม่ยามมื้อเช้า มักแท้เนาะยามมื้อเช้านี่แมงวัน
จ้ะ น่า ได้แล้วบัด
จ้ะ มาตำบัดทีนี้ เมนูง่ายๆจ้ะนี่แต่ว่าแซ่บ แนะนำเลยเมนูนี้ต้องลอง อันผู้บ่กินเนื้อได้มีแม่ผู้บ่กินอันแม่เนื้อวัวเด้
ผู้บ่กินหนังก็บ่ได้แล้ว
เอาอื่นบ่เฮ็ดบ่ได้หรือว่าแม่
ได้ก็เป็นหน่อไม้เนาะก็บ่แม่นซื้อแบบนี้
อืม ถือว่าอดเด้แม่เฮ็ด
แม่ถือว่าอด
จ้ะ โอ้ พอแล้วแม่อีแม่ระวังเข้ากันนั่น นางยิงน้อยเขาแซ่บได้ไหมอีแม่เขากินของเนื้อแซ่บ
อืม
อืม จ้ะ
อ่อนกันลูก
โอ้ คนคนคนบ่แม่ น้องเนยก็สิพยายามมาตัดออกจ้ะ ก็คุยกันไปยาวๆเลย เบิ่งตอนการเฮ็ด
ปรุงเลยบัด
ต่อไปก็ใส่พริกผงจ้ะ
จักหน่อยนึงนะ
เออต้องฟังหน่อยแม่
ฟังพอละตื่นอยู่จ้ะ
เศร้าพูดเลยเนาะ
แม่น
ปกติของฟังตื่นได้แม่
โอ้ยรอ2 โมง
เผลอๆต้องปลุกจ้ะสมมุติลุกเลย ต่อไปก็เอาน้ำปลาร้าใส่เลยจ้า
ทับพี่มาจ้ะ
แล้วเนาะเปิดฝาน้ำปลาร้าเนาะ บ่นั่นมาเฮ้ย
ใส่หลายไปเลยได้ลูก
เค็ม
มันมีเกลือเนี่ยล่ะลืม
น้ำปลาได้ไหม
รอไปก่อน
จ้าต่อไปก็ใส่ งาต่อด้วยผงชูรส
มันบ่ลงเด้อนี่
แล้วก็ซีมมังกรมาที่นี่จ้าน้ำปลาอย่าเพิ่ง อย่ามันเค็ม
แม่น น้ำปลาอย่าพึ่งใช่ไหม
จ้า คนคนคนให้มันเข้ากันจ้ะบัดนี้ผสมคลุกเคล้าส่วนผสม สีสันเป็นตาแซ่บ
โอ้ยแซ่บนะลูก
ย่างเขียวลำบัดนี้
บักแตงหน่อยอยู่เด่นเนาะ ซื้อบักแตง 10 บาท
แค่อันแม่
ได้สามหน่วย
ป๊าด คือแพงแต่ซุมื้อนี้
โอ้ย ค้างเพี้ย ค้างอัน ค้างถุงสองหน่วยหนึ่ง
บ่
อันนี้อยากได้หน่วยแก่ๆ เลยเอาอันถุงใหญ่
แต่ก่อนถุงแม่นน้อยๆ เนาะ ถุงละ 10 บาท บาท หน่วยน้อยๆ วะ
น่ะ
ใช่ ต่อไปก็เอาซีมมังกรแน่ น้ำปลานั่นเด้
จ้า เดี๋ยวเอาหอมใส่ก่อน
ปกติแม่ว่าน้ำปลาใส่อัน ใส่ผักหอมใส่น้ำไข่มันบ่
จ้า สุดท้ายแล้วนี่ ซีมมังกร ซิมเบิ่งบาดทีนี้
ให้บ่ผ่านเอาน้ำปลาใส่
จ้า
อึบอึบ นี่จ้ะ หาน้องฟางก็สิมีพร้อมจ้ะ ก็สิเป็นพวกปิ้งตับจ้ะนี่
แซ่บอะนะ
ปิ้งตับปิ้งไต เสียพร้อมน้องเนยกับน้องฟางผลไม้จ้ะนี่ แม่เด้
แม่สิกินอันหนัง แซ่บๆ จ้า ไปกินกันเลยบัดนี้
จ้า แล้วก็กลับไปตอน กินกันเลยนะจ้า น้ำเปล่าเลยใส่เลยสรุป
บ่ พอดีเลย
จ้า
จ้า กินซุปหมักแตงใส่หนัง
มาเลยจ้า กินกันจ้า บัดนี้นี่ กินข้าวเช้าจ้า แซ่บ
ๆ ของฟางบ่เอ่ยถึงเลย จะเฮ็ดช่วงเช้า
สวัสดีจ้า มาจ้า กินกันจ้า บัดนี้นี่
กินกับข้าวเจ้าได้มื้อนี้
ข้าวเจ้าได้มี
ซิมเบิ่งหน่อยไหม เป็นไง
แป๊บนึง ต้องได้กินหนังเล่นไงเบิดละจ้า ยังเด้อจ้า นี่ยังบ่เบิด อันนี้ ชอบนะ นัวเลย
พอดี
อีกแล้วจ้า หมาน้อยอยู่ข้างล่าง
ยำดึงดึง
ยำปุดๆ ได้ดีเนาะ มีตับพร้อมจ้ะ ครบเลย น่ะ คือหยัง
แซ่บ
ตกใจเบิดจ้ารู้สึกอื้อขึ้น
มันเป็นยังมันเป็นอ่ะนิ่มๆเด้งๆ
น้ำปึ๊บปึ๊บปึ๊บน่ะ
แล้วก็รสชาติของหนังมันก็บ่จืดเนาะเขาต้มใส่เกลือจั่งใดมันนัวเนาะ
อืม ไอ้ หน่อไม้ยังได้ต้มเองจ้ะนี่
ก็หมักใส่เกลือเนาะ
ผ่านมาแม่ยิดซิมึงไป
มันบ่
เป็นไง
แซ่บอยู่ นี่ล่ะคือบ่น้อยเฮียนเขาต้มใส่กันเนาะ
เราบ่เห็นเห็นใจชุ่มงานมัน
หอมบักใหญ่
อืม ถ้าแบบ จะมีเกลือน้ำตาลจ้ะ
ข้าวร้อน
แล้วก็ล้าง น้ำนี่ ไม่ได้ล้างแล้วไม่มีมา
อันไหน
ต้มกันนะ ทำไม
มาล้างเลยลูกจะแซ่บ
บอก อันมันเข้มโพดเลยไม่ได้ล้างแต่ว่าล้างแล้วก็ค่อยดีแซ่บเลย อืม แบบ
อืม
อืม
เหี่ยปาก
มีปลาพอมีแล้ว น้องแป้งตื่นง่ายบ่เนาะได้กินน้ำโมวะนะ
กินตับอยู่นะ
มันมาตื่นก็มีนะ
ข้าวร้อน
สงสัยบรรยากาศดีจ้ะเมื่อคืนฝนตก อุณหภูมิบ้านก็เลยเย็นแน่จ้ะ เมื่อคืนก็ว่าสิเฮ็ดงานบ่เฮ็ดเลยแม่ยีแม่ฝนตกหลับเลยฮักนี่
แม่บ่ฮู้เมียฮอดฝนตก
มันมาอยู่
<laughs> แห้งอยู่บ่ลูก
อืม
ป้อนหนึ่งบ่
อืม
ที่ผิวเนาะ
ค่อยเย็นสำบายไหมอ่ะเราเปิดพัดลมนะ
แม่บ่ฮู้เมีย
เดี๋ยวยุ่งตัวให้มาแรงอ่ะ
อืม
นี่มาจอดชักปากอะขาแล้ว ตรงว่ามาแรงกันดีอ่ะ เริ่มเพชรได้มีแบบที่
แม่น
อืม
เผ็ดเฮากิน
อืมเหรอ
กินอันนี้บ่เผ็ดแห้งมากินนี่ใส่ เผ็ดขึ้น
แม่เพชรบ่แม่
อืม
แบบ
อืม
ช่วงนี้กินได้เผ็ดๆได้มีเอ๊ะ
แต่บ่เปลืองเนาะ
ว่าจะกินตามบังกล้องนะ
กินมาสิอิ่มล่ะ
อืม โอเค เฮ็ดแล้วต้องกินตับจ้า มันจั่งแซ่บ นัวๆ ซ่าแม่ ตับ แบบ
หมอมันเสียงฟัง เสียงหมา
มันตื่นอยู่ ครับ แม่อยากกินน้ำมึงแม่ โอเคค่ะ ยัง
เปียกมาให้
มาปอกบ่เบิดดอก
อ่อนๆ นะ แกง พร้อมจานนึงเต็มเบิดเลย
เขาเจ้าอ้วนหรอคะ แม่หิวข้าวจ้ะ บ่ได้กินข้าวแลงเมื่อคืน ตั้งมากินจ้ะ เริ่มเนาะ ยังน้อย ว่าจะกินข้าว บ่กัดกันกับกวนได้นี่
กินเบิดจานเลยนะ
น้ำไง อิ่ม และ เฮ้ย จ้า ถ้าคลิปนี้นะฝากกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจทางช่องครัวเนยจ้า คลิปนี้ก็มากดไลค์ ถูกใจ กดแชร์ด้วยจ้า เจอกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย
สวัสดีจ้า บ๊ายบาย
บ๊ายบายจ้า